สวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ เราเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยนะ เดินทางไปเยี่ยมเยียนครอบครัวพร้อมลูกสาวนะคะ เราและลูกสาวนะได้ลาพักร้อน สอง อาทิตย์ค่ะ ก็เลยนำภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ครั้งนี้เราเดินทางด้วยสายการบิน Oman Air ค่ะ ก็ราคาตั๋วนะไปกลับค่ะ ก็ตกคนละ เจ็ดร้อย ยูโรนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางนะ จากปารีสนะคะไปมัสกัตก็ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าเดินทางจริงๆก็ไม่ถึง เจ็ด ชั่วโมงนะ หก ชั่วโมง ห้าสิบ ค่ะ โดยประมาณค่ะ แล้วก็ไป พักต่อเครื่องนะคะ อีก สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดินทางจากมัสกัตไปกรุงเทพก็ใช้เวลาในการเดินทาง หก ชั่วโมงนะ แต่เวลาจริงๆก็ ห้า ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ส่วนอาหารบนเครื่องนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกอยู่แค่สอง สองอย่างนะ เป็นข้าวอบไก่นะ หรือไม่ก็ vegetarian มังสวิรัตินะคะ ก็เรากับลูกก็สลับกันค่ะ ทั้งขาไปขากลับนะคะ พวกสลัดก็จะเป็นแบบ สลัดจืดๆนะ แต่ถ้ามาจากไทยก็อาจจะปรุงเข้มข้นนิดนึงนะ ก็พอทานได้ค่ะ ก็อยู่บนเครื่องเนาะ เราไม่มีทางเลือกมากมายค่ะ ส่วนดูหนังฟังเพลงนะ บนเครื่องก็ ไม่ค่อยจะ น่าสนใจสักเท่าไหร่นะ ค่อนข้างจะ เก่าไปนิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เน้นนอนซะมากกว่าค่ะ ถึงโอมานแล้วนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เก็บภาพที่โอมานมัสกัตเลยนะ เพราะว่ามีเวลา สอง ชั่วโมงเองนะ ที่จะต้องไปต่อเครื่องนะ transfer ค่ะ ถึงกรุงเทพแล้วเราก็พัก ที่กรุงเทพหนึ่งคืนนะ โรงแรมใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะ แล้วก็ต่อเครื่องไปอุบลค่ะ ตอนเช้าเลย ก็มีเวลากับครอบครัวก็ไม่นานนะ ก็ ใช้เวลาให้เต็มที่นะ อยู่กับครอบครัว ระยะเวลาที่อยู่ที่ไทยก็ประมาณ สิบสอง วันนะ รวมการเดินทาง ก็ได้เวลากลับประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะ ก็รีวิวสั้นๆค่ะ สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะ แล้วก็ของฝากนะ ก็เราไม่ลืมที่จะมีของฝากนะ เป็น souvenir นะ ให้กับเพื่อนที่ทำงานนะ ส่วนน้ำหอมที่เราพกไปใช้ที่ประเทศไทยนะ ก็มี สาม ขวดนี้นะ จริงๆก็มีมากกว่านี้นะ แต่ว่าที่ใช้จริงก็ประมาณ สาม ขวดนี้นะ สรุปน้ำหอมที่ใช้ที่ฝรั่งเศสนะ ค่อนข้างจะติดทนนะอาจจะด้วยอากาศ แต่พอมาใช้ที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย ต้องฉีดเยอะมากเยอะพอสมควรนะ กลิ่นถึงจะแบบว่าติดทนนะ ฉีดใส่เสื้อผ้าเยอะๆเลย นะ แต่ว่าน้ำหอมที่ติดทนจริงๆเราแนะนำเลยก็คงต้องใช้กลิ่นที่ฟุ้งกระจายนะ อของ Valentino นะ Born in Roma นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะติดทนสำหรับเรานะ เราไม่ไม่แน่ใจคนอื่นนะสำหรับเราแล้วเนี่ย ไม่ต้องฉีดเยอะค่ะตัวนี้ค่อนข้างติดทนนะ รีวิวสั้นๆนะสำหรับการเดินทางกลับประเทศไทยของเรานะ กับลูกนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ